สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงค่ะ กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอนุภาสิริรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เรามาเริ่มอัปเดตข่าวแรกนะคะกับ ACG ปิดโชว์รูมและศูนย์บริการที่สร้างขึ้นชั่วคราวสาขากระบี่ หลังสิ้นสุดสัญญาเช่าที่ดินค่ะ นายภานุมาศรังคกุลนุวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทออโต้คอร์ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือว่า ACG เปิดเผยว่าบริษัท Honda มะลิวันจำกัดสาขากระบี่ซึ่งเป็นสาขาที่ 9 ของกลุ่มบริษัท ซึ่งเปิดดำเนินการเป็นสาขาชั่วคราวนะคะเพื่อไว้สำหรับรองรับการให้บริการลูกค้าระหว่างรอการก่อสร้างโชว์รูมและศูนย์บริการของบริษัท Honda มะลิวันจำกัดสาขากระบี่สาขาที่ 10 ของกลุ่มบริษัท อย่างไรก็ตามค่ะสาขากระบี่ชั่วคราวนั้นจะดำเนินการปิดในวันที่ 30 กันยายนนี้นะคะเนื่องจากสัญญาเช่าที่ดินของสาขากระบี่นั้นจะสิ้นสุดลงในวันที่ 19 พฤศจิกายนปี 63 และข้อ 2 นะคะโชว์รูมและก็ศูนย์บริการของสาขาเมืองกระบี่ก็คือโชว์รูมและศูนย์บริการถาวรของกลุ่มบริษัทได้ก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2562 และเปิดดำเนินการเต็มรูปแบบมาตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม ปี 2563 ซึ่งเป็นสาขาที่มาเปิดดำเนินการทดแทนสาขากระบี่ที่จะปิดลงค่ะอย่างไรก็ตามการปิดสาขาดังกล่าวนั้นไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะเศรณี เพ็ญชาติซื้อหุ้น UMI 1.3652% ดันมีในมือ 10.3925% ค่ะ สำนักงานกลต.นะคะได้รายงานการได้มาในหุ้นของบริษัทสหโมเสสอุตสาหกรรมจำกัดหรือว่า UMI โดยนายเศรณี เพ็ญชาติซึ่งเป็นการได้มาเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาจำนวนหลักทรัพย์ที่ได้มาคิดเป็น 1.3652% ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการขณะที่จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มาคิดเป็น 10.3925% ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการค่ะ และเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้นะคะ STC ควัก 9.83 ล้านบาทซื้อเครื่องจักรชุดผสมคอนกรีตจาก Quality Concrete รองรับกำลังการผลิตคอนกรีตผสมเสร็จค่ะนายเอกชัยชัยตระกูลทองกรรมการผู้จัดการบริษัท STC Concrete Product จำกัดมหาชนหรือว่า STC เปิดเผยว่าที่ประชุมของคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 5 นะคะซึ่งประชุมเมื่อวานนี้ค่ะได้มีมติอนุมัติให้บริษัทเข้าซื้อทรัพย์สินซึ่งใช้ในการประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีตผสมเสร็จของบริษัท Quality Concrete 2013 จำกัดซึ่งถือเป็นรายการที่เกี่ยวโยงกันค่ะ โดยบริษัทนั้นนะคะประสงค์จะซื้อเครื่องจักรชุดผสมคอนกรีตรถตักล้อยางรถโม่ผสมคอนกรีตและรถยนต์ส่วนบุคคลจากบริษัท Quality จำกัดนะคะเพื่อใช้ในการขยายกำลังการผลิตคอนกรีตผสมเสร็จของบริษัทโดยมีมูลค่ารวมของทรัพย์สินทั้งหมดตามราคาประเมินอยู่ที่ 9.83 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้การซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจของบริษัทมีสมรรถนะที่ดีในราคาที่เหมาะสมจะทำให้บริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้นและการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยแหล่งที่มาจากเงินทุนครั้งนี้นะคะก็จะมาจากกระแสเงินสดภายในบริษัทซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องหรือการดำเนินงานของบริษัทแต่อย่างใด และนี่ก็คือข่าวความเคลื่อนไหวนะคะที่เรานำมาอัปเดตกันในเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงเช้านี้ค่ะหากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดค่ะต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของ HOONINSIDE นะคะได้ทุกช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยนะคะวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงหมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 น.วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ